อั้ม พัชราภา นุ่งแซ่บทลายซีนเว้าแหวกแหกหุ่นปัง อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขกาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆสำหรับอั้ม พัชราภาชัยเชื้อที่โลดแล่นอยู่ในวงการมานานนับ ยี่สิบ ปี หยิบจับขยับตัวอะไรก็เป็นที่น่าจับตามองถือเป็นดาวค้างฟ้าซุปตาแถวหน้าของวงการบันเทิงบ้านเรา และทรงอิทธิพลไม่น้อยจนได้รับการขนานนามว่าตัวแม่ทำแทนไม่ได้ ล่าสุดภาพของอั้ม พัชราภาทำเอาแฟนๆแตกตื่นทั้งไทม์ไลน์เพราะว่างานนี้แม่ขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์แถมยังมาในลุคชุดแดงแรงฤทธิ์มีความว้าวแหวก เผยสัดส่วนในรูปร่างอวดงานผิวออร่าสุดปังคือ fierce ตาแตกจนไม่อยากเชื่อว่านี่คนอายุ สี่สิบสาม ปีจริงหรือนี่